Welcome back to Engine Empire วันนี้เราจะพาคุณมาดำดิ่งสู่หนึ่งในรถออฟโรดสมัยใหม่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ สองพันยี่สิบหก GWM Tank สามร้อย สีแดงสุดโดดเด่น รุ่นนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วสำหรับคนที่ต้องการความแข็งแกร่งแบบลุยได้จริง ผสานกับความหรูหราแบบรถพรีเมียม และในวิดีโอนี้เราจะพาคุณรีวิวแบบจัดเต็มทั้งดีไซน์ภายนอกสมรรถนะภายใต้ฝากระโปรงการออกแบบภายในไปจนถึงราคาเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ว่ารถคันนี้คุ้มค่าหรือไม่ ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณมองเห็น สองพันยี่สิบหก แท้งสามร้อย สีแดงคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังและความโดดเด่นแบบไม่ต้องสงสัย ดีไซน์ยังคงเอกลักษณ์ทรงเหลี่ยมที่หลายคนหลงรัก แต่มีความทันสมัยเพิ่มขึ้นในทุกมุมมองกระจังหน้าขนาดใหญ่แต่งด้วยสีเมทัลลิก พร้อมไฟหน้าเลดที่ออกแบบอย่างคมกริบตัวถังสีแดงให้เงาสะท้อนสวยงาม เส้นสายบนตัวรถชัดเจนและแข็งแรง ฝากระโปรงหน้าทรงสูงแบบแบนช่วยเสริมความบึกบึน ส่วนกันชนหน้าก็ออกแบบให้รับกับแอนวการขับลุยเต็มรูปแบบ มาดูด้านข้างกันบ้างซุ้มล้อทรงหนาโดดเด่นพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ให้ลุกพร้อมลุย เส้นสายตัวถังตรงเรียบแบบมั่นคงทำให้แท้งสามร้อยมีบุคลิกแบบออฟโรดยุคใหม่ที่ผสมความพรีเมียมได้ลงตัว ด้านท้ายยังคงจุดเด่นด้วยยางอะไหล่ติดท้ายประตู ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถลุยระดับจริง ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ให้ความเรียบหรูมากขึ้น กันชนหลังเสริมด้วยวัสดุแบบเมทัลลิกแข็งแรง เหมาะกับการใช้งานแบบออฟโรดโดยไม่ต้องกลัวแรงกระแทก ภาพรวมของดีไซน์ภายนอกคือความลงตัวระหว่างความแข็งแรงความหรูหราและความทันสมัยที่สามารถขับได้ทั้งในเมืองและเส้นทางธรรมชาติแบบโหดๆ ต่อกันที่สมรรถนะการขับขี่ สองพันยี่สิบหก GWM Tank สามร้อย ให้พลังที่น่าประทับใจจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองทันใจทำให้การเร่งแซงหรือออกตัวในทุกสถานการณ์เป็นไปอย่างมั่นใจในบางตลาดยังมีรุ่นไฮบริดที่ให้กำลังมากขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ทำงานอย่างชาญฉลาดรองรับการลุยทุกสภาพเส้นทางทั้งโคลนทรายลาดชันหรือพื้นผิวที่ไม่เรียบพร้อมระบบบล็อกดิฟลุยโหมดต่างๆ และระบบ cruise control ที่ช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้น ช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้สมดุลระหว่างความนิ่งบนทางเรียบและการยึดเกาะบนเส้นทางขรุขระทำให้ขับในเมืองก็สบายลุยเขาก็มั่นใจพวงมาลัยมีน้ำหนักดีควบคุมแม่นยำส่วนระบบเบรกให้การตอบสนองที่มั่นคง ระดับเสียงภายในห้องโดยสารก็ลดลงกว่ารุ่นก่อน ทำให้การเดินทางไกลรู้สึกเงียบและสบายขึ้น เรียกได้ว่าในด้านสมรรถนะแท้งสามร้อยไม่เพียงแค่ทำได้ดีแต่ทำได้เกินคาดสำหรับรถออฟโรดระดับกลาง เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งที่แตกต่างจากรถลุยทั่วไปทันที วัสดุคุณภาพสูงนำมาใช้ในทุกจุด ทั้งแผงคอนโซลที่บุด้วยหนังและวัสดุนุ่มพิเศษ เสริมด้วยเส้นสายเมทัลลิกเพิ่มความหรู หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาดใหญ่คมชัด ปรับมุมมองได้หลากหลายส่วนหน้าจอกลางก็มีขนาดกว้างคมชัดสูงรองรับทั้งระบบนำทางสมาร์ทโฟน และข้อมูลการขับขี่แบบออฟโรด การใช้งานลื่นไหลและตอบสนองไว พวงมาลัยทรงหนาจับถนัดมือตกแต่งด้วยการเย็บได้ละเอียดส่วนเบาะนั่งให้ความสบายสูงด้วยทรงรองรับแผ่นหลังและต้นขาอย่างดี และบางรุ่นมาพร้อมเบาะอุ่นและเบาะระบายอากาศ ตัวถังสีแดงด้านนอกสะท้อนเข้ามาเบาๆทำให้ห้องโดยสารดูมีมิติและมีบรรยากาศพรีเมียม ไฟ ambient light เพิ่มความหรูในตอนกลางคืนคอนโซลกลางมาพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ และเกียร์ดีไซน์ล้ำสมัยพื้นที่เก็บของถูกจัดวางไว้อย่างลงตัว เบาะหลังให้พื้นที่นั่งสบายไม่อึดอัด และยังพับเพิ่มพื้นที่บรรทุกได้อีกด้วย ท้ายที่สุดในเรื่องราคา สองพันยี่สิบหก GWM Tank สามร้อย ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าสุดๆ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มาราคาขึ้นอยู่กับตลาดแต่โดยทั่วไปเริ่มต้นในช่วงกลางที่เข้าถึงได้ง่าย รุ่นสูงขึ้นจะได้วัสดุหรูฟีเจอร์เพิ่มระบบความปลอดภัยครบและเทคโนโลยีออฟโรดจัดเต็มเทียบกับคู่แข่งแล้วแท้งสามร้อยเป็นตัวเลือกที่ให้ความคุ้มค่าเกินราคาอย่างเห็นได้ชัด ทั้งความแข็งแรงความปลอดภัยเทคโนโลยีและความหรู สองพันยี่สิบหก GWM Tank สามร้อย สีแดงไม่ใช่แค่รถสวยแต่เป็นรถที่รวมทุกอย่างไว้ครบ ทั้งดีไซน์ทรงพลังความสามารถลุยได้จริงความสบายภายในและราคาที่จับต้องได้ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองเดินทางไกลหรือออกผจญภัยนอกเส้นทางรถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งหมดอย่างไม่ผิดหวังแน่นอน